สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทความดีๆมาฝากนะคะ บทความนี้อาจจะเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่กำลังท้อแท้อยู่วันนี้ ลองฟังบทความนี้ดูค่ะว่าวันนี้เราจะสามารถให้พลังใจและพลังกายของเรากลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้ยังไงบ้างนะคะ ชื่อบทความว่าปลุกใจตัวเองเสมอคำถามทางจิตวิทยาที่เรามักถูกถามอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือมูลค่าของอวัยวะที่เราประกอบขึ้นมาในร่างกายของเรานะคะ ถ้าวันนี้เราขายแขนของเราได้เราจะขายแขนของเราในราคาเท่าไหร่ ถ้าวันนี้เราขายขาของเราได้เราจะขายขาของเราในราคาเท่าไหร่ แล้วถ้าวันนี้เราขายไตของเราได้เราจะขายไตของเราในราคาเท่าไหร่นะคะ คำถามเหล่านี้อาจไม่มีคำตอบนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ ประมาณค่าไม่ได้เพราะคนเรานะคะไม่สามารถประเมินสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นราคาได้เนาะแต่ในบางครั้งอาจมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่บุคคลที่เรารักก็ได้โดยไม่ต้องคาดคิดถึงมูลค่าที่จะตามมานะคะอย่างเช่นเรามักจะได้ยินข่าวการบริจาคไตในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่ลูกชายยอมบริจาคไตข้างหนึ่งของตนเองนะคะเพื่อให้พ่อที่ป่วยเป็นโรคไตได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างปกติ ในขณะที่บางคนอาจจะประเมินค่าสิ่งที่ประมาณค่านี้ไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆอื่นๆก็ได้นะคะหรือสร้างมูลค่าเพิ่มอีกมากมายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงก็ได้เพราะความตื้นเขินทางความคิด หรือความละโมบแค่เพียงชั่ววูบนะคะ ดังนั้น อย่างของชายคนหนึ่งที่ยอมตัดนิ้วของตัวเองเนาะเพื่อเอาเงินประกันนะคะคนแบบนี้อาจอ้างถึงความจำเป็นที่ต้องกระทำในลักษณะนี้แต่ถ้าถามว่าเขาได้ตระหนักถึงคุณค่าในตัวของตัวเองไหม คำตอบเลยก็คือไม่นะคะการเห็นคุณค่าของตัวเราเองคือการยอมรับในตัวตนการเข้าใจในตัวตนของเราก่อนรู้สึกดีต่อตนเองเชื่อว่าตนเองสามารถทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองนะคะและเป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่นๆในสังคมได้อีกด้วยสมมุติว่าวันหนึ่งเราเดินไปหาเพื่อนที่ หมู่บ้านต่างๆนะคะแล้วตามถนนก็จะมี พื้นผิวที่ขรุขระเนาะทีนี้เราก็เดินไปอยู่ๆเราก็ไปตกหลุมอยู่กลางถนนนะคะ ทีนี้เราจะรู้สึกอย่างไรเนาะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกโกรธหรือโมโหที่มีต่อตัวเราเองก็ได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกแบบนี้เนาะ แสดงว่าเรายังไม่ได้มีการเห็นคุณค่าในตัวของเราเองนะคะแต่ ถ้าคำตอบที่ได้คือ เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้นทำผิดพลาดนะคะแต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นจะนำมาซึ่งบทเรียนไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกและระมัดระวังในการเกิดเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายคลึงกันแบบนี้นะคะแสดงว่าเราเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเพราะหลุมก็คืออุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เราเดินไปสู่เป้าหมายได้ถ้าเรามัวแต่นั่งตีโพยตีพายแล้วเมื่อไหร่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่กำลังท้อแท้และ หดหู่อยู่ตอนนี้นะคะ